นี่ห่าววันนี้เราจะมาเล่นเกม Plant versus Brainrot กันนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกค่าสิ่งที่คุณควรรู้ ถ้าคุณจะเล่นเกมนี้ครับแล้วมันอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณก็ได้ หนึ่ง คือ ถ้าพืชนะครับ เป็นอันใหญ่คือคุณโชคดีครับ แล้วเงินมันจะเพิ่มขึ้นโคตรเยอะเลยครับ แล้วก็เป็นทองเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีอยู่ตรงนี้เลย Gold Diamond Neon Frozen ส่วน Brainrot ก็มีถึงระดับ Secret นะครับ แต่ระดับสูงสุด ไม่ใช่ระดับ Secret ครับ เป็นระดับ Limit นะครับ สอง คือคุณสามารถกด สามารถกด เอ่อ เรียกว่าอะไรวะ เก็บเงิน ทั้งหมด แล้วก็สามารถใส่ตัวที่ดีที่สุดได้จากตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ตรงเขียวๆนี้เลยครับ มันจะช่วยเก็บเงินแล้วก็ใส่ตัวที่ดีที่สุดไปให้นะครับ แล้วก็ ต่อไป auto sell นะครับ นี่เลย อันที่สาม auto sell ถ้าคุณอยากลบอันไหนไม่ให้มันเข้ากระเป๋านะครับ คุณก็กดให้มันกลายเป็นสีเทานะครับ อย่างที่สี่คือตู้ผสมนี้ ครับ ตรงนี้นะครับจะต้องใส่เป็น พืชก่อนตลอด ส่วนตรงนี้ก็ต้องเป็น Brainrot ตลอด นะครับ แล้วก็ ผมได้ Lost Mister Carrot มาด้วย แล้วก็ สิ่งที่ห้าที่คุณควรรู้นะครับ การ rebirth เนี่ย มันช่วยอะไร การ rebirth นะครับ จะช่วยเพิ่มโชคของคุณให้ ดีขึ้นและช่วยช่วยเพิ่มเงินด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ไม้กระบองที่ทรงพลังขึ้น แล้วก็เหมือนจะได้อุปกรณ์อะไรในการในแต่ละการ rebirth ซึ่งแต่ละครั้งก็ต้องใช้เงินและตัว แต่ตัว Brainrot ทั้งหมดเนี่ย มันจะหายไปครับ แต่พืชของเรายังอยู่ปกตินะ ผมก็เลยคิดว่าแบบ ไม่น่าคุ้มนะครับ เพราะว่า เออของผมอ่ะมันไม่ได้กาก อ่านะครับ แล้วก็บอกเป็นความรู้ทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้คือ all คือทั้งหมด ส่วนตรงนี้คือพวกสิ่งที่เกี่ยวกับ Gear Shop ตรงนั้นเลย มันจะมาอยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็ seed ก็คือ seed สิ่งที่คุณซื้อมาจากร้านนี้ Plant ก็ เวลาคุณเก็บผลไม้ครับ ใช่ ถ้าคุณเก็บทั่วไปใส่ปุ๊บมันจะไม่หายนะครับ มันจะอยู่ในกระเป๋านะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า plant ส่วน brainrot นี่ อืม เต็มเลยครับ ก็ห้าข้อที่ผมอยากบอกกับคุณผู้ชมนะครับ ก็ดึกแล้วนะครับ ผมก็ขอตัวกันแล้วกันเสียงก็อาจวันนี้อาจจะไม่ค่อยมีพลังแล้ว อืมนะครับ ไปก่อนนะครับ bye bye ครับ